หวิวนักร้องดังเสียใจเห็นสภาพต่ายขอช่วยนางเอกตัวเองส่งเข้ากทม.บ่นคิดถึงลูก มีลูก2คนครับบ่นคิดถึงอยากจะเจอเตรียมส่งอดีตดาราสาวรักษาที่กรุงเทพครับ จากกรณีพบนางสาวมนัสนันท์ ปานดีหรือต่ายอดีตนักแสดงประกอบภาพยนตร์ดังแสบสนิทศิษย์สายหน้าและโกยเธอโยมที่เคยต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้วถึง2ครั้งรวมถึงมีคดีลักทรัพย์อีกหลายครั้ง รวมทั้งเคยประสบเหตุส่งผลด้านสุขภาพจิต โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมครับกรมการปกครองและกิ่งกาชาดอำเภอศรีราชารุดดูแลที่อยู่อาศัยต่ายกับแม่ในซอยวัดวังหิน 5 ตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งครอบครัวเก็บของเก่าขายประทังชีวิตพร้อมเยียวยาขณะนำส่งต่ายไปโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ต่ายเกิดอาการคลุ้มคลั่งถือไม้พลาสติกบางครั้งก็บอกว่าตัวเองไม่ได้บ้าขัดขืนเดินหนีไม่ยอมขึ้นรถตู้เจ้าหน้าที่ จนสุดท้ายครับน้าสาวที่ต่ายไว้ใจต้องพาเดินเพื่อไปขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเพราะต่ายอยากไปพร้อมกับน้าแพรวอย่างไรก็ตามครับเตรียมส่งตัวต่ายเข้ารับการรักษาที่สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยากรุงเทพในเช้านี้ด้วย ทั้งนี้ครับต่ายมีลูก2คนก่อนจะป่วยหนักต่ายเคยไปหาลูกแต่คนเลี้ยงเห็นสภาพแล้วไม่ให้พบไล่กลับ มักจะบ่นกับเพื่อนบ้านต่ายอยากเจอลูกบอกคิดถึงลูกมาก ด้านนายณัฐพล วงษ์สนิทครับหรือหวิวนักร้องค่าย RS เป็นเจ้าของเพลงมือที่3โดยไม่ได้ตั้งใจในอัลบั้มที่2ของตนซึ่งมีต่ายเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดเผยว่าเมื่อประมาณ14ปีที่แล้วตนเคยร่วมงานกับต่ายในฐานะนางเอกมิวสิกวิดีโอซึ่งขณะนั้นเป็นนางเอกมิวสิกที่สวยน่ารักสดใสนิสัยดีที่สำคัญเป็นคนตั้งใจทำงานมากด้วย ตอนมีข่าวต่ายออกมาตอนแรกตนยังจำไม่ได้ว่าเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงจนกระทั่งมีเพื่อนส่งข่าวมาบอกว่าเป็นอดีตนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงของตน จากนั้นเมื่อเช้ามีคนส่งเข้ามาให้ดูจำนวนมากประกอบกับยอดวิวเพลงของตนเพิ่มสูงขึ้นในเวลา2วันกว่าแสนวิวแล้ว เนื่องจากคนตามเข้ามาดูจากข่าว ค่อนข้างตกใจมากและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเคยร่วมงานกันมาต่ายเปลี่ยนไปมากตนอยากเป็นกำลังใจให้อยากช่วยโดยการร้องเพลงระดมเงินทุนเพื่อให้ต่ายมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยตั้งใจจะมอบเงินทุนให้หลังจากที่ต่ายออกจากโรงพยาบาลแล้วเพื่อจะได้สามารถนำเงินไปใช้ประโยชน์ได้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara กันนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารของวงการบันเทิงทั้งไทยและเทศครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ